เดี๋ยวไปวันนั้นเดี๋ยววันนี้ล่ะวันนี้บูแต่งปลามันลามาตั้งมากลางด้น
ถูกวัวเลย
มาไม่จะตามนั้นจะตามไปนั้น
โอ้ย
ร้อย มันอยู่แก่แต่นั่นอวบรัวไอ้ปวกเต็มเม็ดมันกับนอนกว้าวอยู่
ไว้ปวกนะ
ไอ้บนนี้กลายไปตอนไอ้ปวกโบมันตกใจบนตึงเอ็นโบยิงบดนี่ไปตึงช่วยห้างละมาตั้งมาแก่ด้น
ทำเปิดด้วยแล้วเปิดเราถ้าเป้าไอ้พวกไว้ให้นะ
มันก็เจ็บใจด้วยบดตึงก็ไม่นั่นนะนี่ปลาปล่อยนี่ละเนี่ย
เดี๋ยวเขาบุกช้า ได้ไงมากโอ้ยเยียนกิน
น่าไปว่าต่ำโกกลางเล่นะ จริงโกกลางกลางอย่างว่ามันอยู่แต่บัวมันไปนี่
มันก็เลยข้ามมาอยู่ทีแล้วมันข้ามมาได้กิน
อุ้มร้อยกล้ามปนกันเนี่ย
อยู่ของก้มนั่นเหรอนะ มันว่ายที่เดียวมันอ่ะ
มันมานี่
แบบนั่นเอียดเลย มันเขา
ต้นไม่รอดเลยนั้นประกาศไปใจ
มันเกี่ยวเลย
ปล่อยจะแก้มเล็กอ่ะ
ไอ้ตัวนั้นรุดนี่ใจรู้เรื่องไหม
ถ้าไปห้างกันเลยต้อง
จับนะตายนะ
โอ้มันแน่นนะไม่แน่นมันไปเปลี่ยนแล้ว
มันเข้าตาเลยมัน
ชุดๆเลยนะ
ดันสุดเนี่ย
ครับ
แต่ม้วนเข้าได้ไม่ตัวที
ได้แกงเป็ดเลยมาเลย
เออไปได้ก็ไม่มีนะก็เป็น
ไม่มีก้อยเลยไปยอมไม่เลยแต่มันเคยมากินก้อยนี่ได้อ้นเลย
มันไม่เดี๋ยว
เป็นอาป้าเดียวมันก้อย
เดี๋ยวดึงตึงไปเลยดึงตึงไปเลย ได้
ตาลชุดๆเลยเกี่ยวนะ
อยู่ปื้อวันนั้นถ้าว่ามันนานจัง
มันเข้าตาเลย เข้าตาอ้วนไงอ้วนเข้าได้ เกมมันติดตัวเดียว
นั่นเนี่ยเกลียเลยนะ
มันหลัดเลยมันหลัดปองเลย
ยายยาย ยาย
อืม ป่าไปเลยไปยิ้มป่าไปเลย
แต่มันมาเห็นเลยเนาะไปตอนเราแกงเป็ด
ข้าวเลย
ต่อกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
แล้วก็ทำหัวปาม
มันจะไม่กำบัวผมไม่ตรง
เดี๋ยวจับ
จับตัวเลย
น้อง
เอาวะ
จับตี
นี่จับตัวเลย
จับตัวเข้าไปก่อนเลย
วัวมันล็อกหัวเดียวนี่ไม่รุด ล็อกเลยล็อกเลยวัวจะขวาอยู่
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ยิบดันมาอีกเลย
ดันหน้ากลมอยู่ทู่หน้ากลมเห็นไหม
อย่าให้มันขึ้นนะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เลยวัวมาตานี้ปือ
วัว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 แต่นี่มานี่ก่อนให้มันอยากมาก่อนเลยอย่ามันดันขึ้นมาได้ ตัวมวนเขาทีเดียวเลยยงเข้าไปยงเข้าไป
เอาหมดเลย ลบลบ รู้เลย รู้เลยนี่รู้เลย รู้เลย
ไม่รู้ใช่ปะนะ
ยังไม่ตายอารมณ์ปวนหัว
มารู้แต่ครับรู้แต่
เก่า
ไปเลยไปไปงงไป
ไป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  เลยทุกปงเรือน
ไป
เดี๋ยวเจียกอันนี้อีกเจียกคู่ปากไว้ดิ ไม่ใช่